ไปที่อำเภอแก่งคอยนะครับ มีฟุตบอลอาวุโสนะครับ แล้วก็เป็นการสมทบเงิน บริจาคเงินในการซื้อเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลสนามนะครับ ก็เรียกว่ามากันหลายทีมนะครับ นักเตะก็คุณภาพด้วยนะครับ แต่ว่าเป็นคนสูงวัยครับ ไปกันที่สนามโรงเรียนทาสีโพ ตำบลท่าตูมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับ ในส่วนของชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนนะครับ ก็ได้ร่วมไม้ร่วมมือกันครับในการจัดกิจกรรม เพื่อที่จะหาเงินซื้อเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลสนามนะครับ โดยชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านประชาชนนะครับ ก็ได้จัดการแข่งขันฟุตบอลอาวุโส 9 คนนะครับ มีทีมร่วมการแข่งขันมากมาย และนักฟุตบอลที่เรียกว่าระดับตำนานด้วยนะครับ ทีมจันทราบุตร ทีม VIP แก่งคอย ทีมเลียงผา ทีมสบ8รวมไปถึงคู่พิเศษนะครับ ก็จับคู่โดยแมนยูสระบุรีนะครับ เจอกับลิเวอร์พูลสระบุรีนะครับ กิจกรรมดังกล่าวนะครับ ก็เล่นกันเพื่อสุขภาพนะครับสำหรับคนสูงวัยนะครับ ในส่วนของคณะผู้จัดงานนะครับ ก็คือชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ก็เรียกว่าขอบคุณทุกฝ่ายทุกส่วนนะครับที่ร่วมกิจกรรม
เก่าแก่งคอยทุกท่าน สนามแห่งนี้จะทำการแข่งขันฟุตบอลเอา สวัสดี เอามาสัมภาษณ์หน่อยครับ
ผมนายเจริญฤทธิ์เพ็งชะตากำนันตำบลบ้านธาตุอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีในวันนี้นะครับก็อยากจะขอบคุณทุกทีมนะครับทีมราชสีห์เนี่ยนะครับ เป็นทีม ที่เล่นกีฬานะครับเพื่อสังคมนะครับของอำเภอแก่งคอยในการช่วยเหลือพี่น้องชาวบ้านในด้านต่างๆในยกตัวอย่างเช่นผู้ป่วยติดเตียงผู้ด้อยโอกาสโรงเรียนที่ขาดแคลนแล้วก็ด้านสาธารณสุขต่างๆยิ่งตอนนี้นะครับก็โรคระบาดโควิด -19 นะครับก็เลยวันนี้เป็นปีที่วันเกิดผมเป็นครั้งที่ 5 แล้วก็จัดขึ้นมาเพื่อหาเงินสมทบศูนย์พักคอยที่มีกันอยู่ทั้งประเทศเนี่ยผมก็แล้วก็ทีมงานเนี่ยก็เป็นตัวแทนของ อำเภอแก่งคอยและตรงนี้ก็เป็นตัวแทนของตำบลบ้านธาตุท่าตูมนะครับ ก็อยากจะขอบคุณนะครับ ตัวแทนที่มาร่วมทำบุญนะครับก็ ทีมจันทบุตร FT นะครับ ทีมเลี้ยงผา FT นะครับ ทีมลิเวอร์พูล นะครับสระบุรี ทีมแมนยูสระบุรีนะครับ แล้วก็ทีมสบ8นะครับซึ่ง สนามแห่งนี้ก็ช่วยกันทำมานะครับสบ8แล้วก็ทีมงานนะครับแล้วก็ มีทีมอะไรอีกนะขาดเหลือไหม นะครับก็ทีมต่างๆเหล่านี้แล้วก็ราชสีห์ที่ขาดไม่ได้ก็นะครับ ของพวกผมเองซึ่งก็ทำมากันหลายปีแล้วเพื่อเรามีโอกาสในการที่เป็นผู้นำนะครับของ ฝ่ายปกครองและก็ร่วมกับพี่น้องทุกภาคส่วนที่มาทำแบบนี้นะครับแล้วจะทำแบบนี้ตลอดไปเพื่อสังคมครับขอบคุณครับ
ในนามตัวแทนของทีมราชสีห์ผมนายจิรพัฒน์จันทบุตรขอบคุณทีมงานลูกหนังติดล้อขอบคุณทีมฟุตบอลที่เข้าร่วมการแข่งขันเพื่อซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์เป็นสิ่งดีๆนะครับสำหรับ ในการออกกำลังกายแล้วก็ได้สิ่งดีๆกลับ คืนสู่สังคมขอบคุณนะครับ
ผมผู้ใหญ่อรรถพรยาดีครับหมู่ 11 ตำบลตาลเดี่ยวอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีครับคณะกรรมการของทีมราชสีห์แก่งคอย ทีมราชสีห์แก่งคอยของเราเนี่ยก็คือ ทีมของชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอแก่งคอย วัตถุประสงค์ในการตั้งทีมฟุตบอลของทีมราชสีห์แก่งคอยของเราเนี่ยก็เพื่อที่จะสร้างความสัมพันธไมตรีกับชุมชน ซึ่งเราต้องดูแลชาวบ้าน เราต้องมีความสัมพันธไมตรีกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐภาคเอกชน แล้วก็ประชาชน เราเลยรวบรวมคนที่มีความสามารถด้านฟุตบอล และชื่นชอบกีฬาฟุตบอล มาร่วมกิจกรรมร่วมกัน เราทำมาอย่างต่อเนื่องครับ ในการทำฟุตบอลการกุศล จะเชิญทีม VIP ต่างๆ มาร่วมกิจกรรม ที่ผ่านมาเราได้ทำบุญกับโรงเรียนกับวัด และตอนนี้สถานการณ์โรคระบาดโควิด -19 เราก็ทำกิจกรรมเพื่อช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์ และทีมงานอสมที่อยู่ในพื้นที่อำเภอแก่งคอยนะครับ วันนี้เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของท่านกำนันอิ๋วนะครับกำนันตำบลบ้านธาตุ เราก็เลยร่วมกันจัดกิจกรรม เพื่อที่จะสมทบทุนซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับ ช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์ ในด่านหน้านะครับ เพื่อสังคมของเรา ก็ขอขอบคุณทุกทีมนะครับ ที่เข้าร่วมการแข่งขัน ทั้งหมด 8 ทีมที่กำนันได้เอ่ยไปแล้วนะครับ ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ
บรรยากาศการแข่งขันนะครับ ก็เรียกว่าปลอดโปร่งนะครับ ไม่มีฝนตกลงมารบกวนบรรดานักเตะอาวุโสนะครับ บรรยากาศจึงสนุกสนานนะครับ ด้านสุขภาพนะครับ ในขณะเดียวกันครับก็มีศิลปินรากหญ้านะครับ เป็นคุณไม้ตีสิบนะครับ มาขับกล่อมนะครับในช่วงพักครึ่งของฟุตบอลแต่ละคู่ให้พวกเราได้ฟังด้วยนะครับ เรียกว่านักฟุตบอลครับต้องยกนิ้วโป้งให้กับคุณไม้ตีสิบครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางเทียนทองจันทคาร เป็นประธานอสมตำบลบ้านธาตุนะคะ วันนี้ก็มาร่วมคัดกรองนะคะ เตะบอลการกุศลนะคะ อสมของเรานะคะ มีหน้าที่เป็นผู้ช่วยของหมอนะคะ คัดกรองสุขภาพ ดูแลควบคุมป้องกันโรคภายในหมู่บ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคไข้เลือดออก แล้วก็คัดกรองสุขภาพเรื่องเบาหวานความดันของผู้สูงอายุอะไรของคนในหมู่บ้านนะคะ แล้วก็มีหน้าที่ สำรวจทุก โรคอะไรอย่างเงี้ยค่ะโรคโควิดอะไรนี้ก็มีหน้าที่ ช่วยเหลือทุกชาวบ้านนะคะที่มีความเสี่ยงอะไรเนี่ยค่ะ
ดิฉันนางทรัพย์จันทวงศ์ประธานอสมตำบลท่าตูมค่ะ วันนี้ได้มาทำกิจกรรมคัดกรองผู้ที่เข้าร่วมแข่งขัน ไอฟุตบอลการกุศล VIP อะค่ะ ที่ว่าต้องเอาเงินตรงนี้ไปช่วยเหลือศูนย์พักคอยบ้านธาตุท่าตูมซึ่งเราขาดหลายๆอย่าง ซึ่งตอนนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ว่าคณะกรรมการหรือว่าเห็นความสำคัญของว่าโควิดเนี่ยทำยังไงเราจะช่วยกันได้ทำยังไงโควิดจะหายไปจากบ้านเราอสมบ้านธาตุท่าตูมพี่น้องกันก็ได้มาช่วยกันคัดกรอง เพื่อที่ว่า ไม่อยากให้มีตรงนี้ อยากให้ตรงนี้โควิดหายไปจากหมู่บ้านของเราค่ะ แล้วทีนี้อสมเนี่ยก็จะเฝ้าระวังตามหมู่บ้านติดตามผลงานว่าที่ให้กักตัวอยู่บ้านกักจริงไหมทุกคนต้องช่วยค่ะ ในเมื่อตัวเองติดแล้วต้องรับผิดชอบและกักตัวเอง เรามีหน้าที่ไปแนะนำแล้วรายงานผลว่าบ้านนี้กี่คนกี่คน ซึ่งอสมทั้งบ้านธาตุท่าตูมก็มีความยินดี แล้วก็มาดูแลคนที่จะเข้ามาร่วมในวันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางรพัฒน์สอนสุวรรณสิทธิ์เป็นอสมหมู่1ตำบลบ้านธาตุและก็มีตำแหน่งเป็นแพทย์ประจำตำบลของตำบลบ้านธาตุด้วยนะคะ คือวันนี้ได้มาร่วมกิจกรรม เตะบอลการกุศล ตอนนี้ศูนย์พักคอยบ้านธาตุเราก็มีเปิดบริการ รับผู้ป่วยค่ะทุกวันและก็ทางอบตก็มีหน้าที่ที่ว่ารับส่งผู้ป่วย ส่งข้าวส่งอาหาร รับความช่วยเหลือเบื้องต้นของผู้ป่วย วันนี้ก็มีความภูมิใจที่ว่าได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ทางอสมของเราขอเป็นกำลังใจให้ทุกภาคส่วนนะคะ และให้ทุกคนผ่านพ้นโควิดไปด้วยกันค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาละครับนั่นเป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นนะครับที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับเป็นการร่วมไม้ร่วมมือกันคนในพื้นที่นะครับในการเตะฟุตบอลเพื่อสุขภาพและยังมอบเงินนะครับให้การซื้อเครื่องมือแพทย์สำหรับโรงพยาบาลสนามนะครับล่ำลากันด้วยบรรยากาศทีมต่างๆที่ร่วมการแข่งขันฟุตบอลรายการนี้นะครับก็ขอให้โชคดีและได้บุญกันทุกท่าน ไปแล้วครับกับรายการลุยขอบสนามกับพี่เชาสวัสดีครับ เย้
นายสุรชัยแจ้งจิตเป็นประธานทีมศิษย์เก่าโรงเรียนส8ครับซื้ออุปกรณ์การแพทย์ให้กับ ศูนย์พักคอยบ้านธาตุนะฮะตำบลท่าตูมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีครับ
การแพทย์ศูนย์พัก คอยบ้านธาตุ
ผมชวลิตมงคลวิรพันธ์นะฮะในตัวแทนของเลียงผา FC นะฮะวันนี้ก็ดีใจฮะได้มาร่วมฟุตบอลการกุศลนะเนื่องในวันเกิดของกำนันฤทธิ์นะฮะ ก็มากันทุกๆ ปีครับบอลการกุศลนะฮะกำนันอิ๋วนะฮะกำนันเจริญฤทธิ์ เพ็งชะตานะที่วัด เขาเรียกว่าสีโพ ท่าสีโพครับผม ก็สมาชิกทุกๆคนนะก็อันนี้ประธานนะก็มีประธานลินครับ พี่ฟี่ครับเทพเจริญฮะเดี๋ยวโปรโมทให้นะ <laughs> แล้วก็สมาชิกทุกๆคนนะทุกท่านครับที่มาร่วมกันในฟุตบอลการกุศลครั้งนี้ครับก็ดีใจฮะแล้วก็เต็มใจครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับงานกุศลวันนี้นะครับ เพื่อสมทบทุนซื้ออุปกรณ์การแพทย์นะฮะให้แก่ศูนย์พักพิงพักคอยของบ้านธาตุเราเองนะครับ ในฐานะผมผู้จัดการทีมเลียงผา FC นะครับสุรินทร์ถาวรก็ขอขอบคุณไว้ด้วยโอกาสนี้ด้วยนะครับ
ยอดเท่านั้นที่จะได้ไป กูเด่นบอล กูเด่นบอล ฟุตบอลสยามโกลเด้นบอล โกลเด้นบอล โกลเด้นบอล รางวัลเกียรติยศของนักเตะไทย คือความภูมิใจของคนลูกหนังคือแรงพลังของความสำเร็จ จะเหน็ดจะเหนื่อยเท่าไรอย่าท้อรางวัลที่รอมันใหญ่อยู่นะ ยิงยิง ยิง ยิงมันเข้าไปถ้าใจเธอนั้นต้องการกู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 เพียงเท่านั้นที่จะทำให้เรามีชัย กูเด่นบอล กูเด่นบอล ฟุตบอลสยามโกลเด้นบอล โกลเด้นบอล โกลเด้นบอล สุดยอดเท่านั้นที่จะได้ไป กูเด่นบอล กูเด่นบอล ฟุตบอลสยามโกลเด้นบอล โกลเด้นบอล โกลเด้นบอล รางวัลเกียรติยศของนักเตะไทย คือความภูมิใจของคนลูกหนังคือแรงพลังของความสำเร็จ จะเหน็ดจะเหนื่อยเท่าไรอย่าท้อรางวัลที่รอมันใหญ่อยู่นะ